คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม WeekyChillyB อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นเกมอะไรเดี๋ยวมาติดตามดูกันได้เลย ก่อนอื่นนะครับ อยู่กันที่หน้าเว็บนี้อ่าเป็นเว็บที่เล่นอยู่ประจำนะครับ เล่นได้ก็สอนได้จริง ก็ขอให้เล่นได้ก็พอนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจจะมาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่าง ก็ตามมาเล่นกันได้นะ โอเค วันนี้จะไป Habanero ดีกว่า ช่วงนี้อยู่แต่ Habanero นะ เกมอะไรดี เกมนี่ล่ะ ไม่เคยเล่น ซูชิ ซูชิ HaySushi โอเค ก่อนอื่นก็เกือบแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามทั้งหมดด้วย จะขอบคุณมากเลยครับ ก็ไป ไม่รอช้าไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค ก็อยู่ที่หน้าเกมแล้วนะ HaySushi ชิชิชิ ปูปูไข่ซูชิ ก็มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไร มา วันนี้จะอิ่มไหมนะซูชิ จะได้อิ่มซูชิกลับไหมอืมยังไงก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ได้ ขอให้ได้ด้วยนะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มา มาแล้ว อันเนี้ย เออ มาแล้วปะล่ะ อืม ไม่หล่นมาด้วย ใกล้มาแล้ว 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 นี่แสดงว่าใกล้มาแล้ว ต้องข้าวหน้าปลาไหลนะเนี่ย เออ แพงสุดแล้ว ข้าวหน้าปลาไหลเนี่ย อืม ต่อมาดิ ต่อมาดิ scatter ลงมา สวยงาม สวยงามนะครับ โอ้โห เข้าฟรีอย่างเร็วอีกแล้ว แต่ว่าเข้าฟรีเร็วๆนี่ไว้ใจไม่ได้ตลอด บอกเลยว่าฟรีมาเร็วไว้ใจไม่ได้นะ แม่งจ่ายน้อยตลอดอะถ้าฟรีเข้าเร็ว เรา เราอย่าดูถูกมันนะ เฮ้ยเราต้องดูถูกมันดิ เออหน้าปลาไหลมา เท่าไหร่หน้าปลาไหลถ้วยนี้ ร้อยห้าสิบ เก้าร้อยคูณห้านะ อือหือสวยงาม เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะ อิ่มเลยนะอย่างนี้เนี่ย แบบนี้ได้อิ่มตั้งแต่เริ่มนะครับ ยาว ยาวเลย ให้กูดอกเดียวก็ยาวเลย โอ้โหพันหนึ่ง โอเค ไปต่อ มันจะมาอีกแล้วน่ะ มันจะมาอีกแล้วน่ะ อือหือร้อยแปดสิบ หิวเลยเนี่ย แล้วทำรูปออกมาสวยด้วยนะ หิวเลยนะเนี่ย แบบนี้ สงสัย เล่นเสร็จได้มีกินซูชิแน่เลย เอ้ย ปลาไหลเต็มหน้าสามร้อยสวยงาม ลงมาอีกไอซูชิ โอ้ยถ้าลงซูชิมาคูณสองไปเอ้ย มาเลย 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 อย่ารีรอ อย่าลีลา อย่ารีอะไร รีสอร์ท อย่ารีสอร์ท งีบมาแล้วไม่มา ส่งมันอยากให้ขึ้นเบ็ดแน่เลยสงสัย โอ้โห มันมันจะมาแบบนี้ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ไว้ใจได้ไหมเนี่ย เอาอีกแล้ว หล่นมาเถอะ เออ ปูหล่นมา scatter ไม่หล่น ก็ ถ้าคิดว่ามี ทุนเสี่ยงขึ้นสูงได้ก็ ขึ้นไปเลย นะ เพราะว่า เวลามันมาเนี่ย แน่นอนว่าจะได้หนัก เป็นสูงก็ต้องได้หนักอยู่แล้ว แต่ว่าก็เสี่ยงนะ ต้องเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่เสี่ยงเลยก็ ก็ได้นะ แต่ว่า แต่มันก็จะ จะเสียดายเอานะ ได้น้อยเอา แต่ว่าต้องดูดีๆด้วยนะ แบบนี้น่าจะมาอีกอะ scatter เนี่ยน่า น่าจะเข้าฟรีอะ เข้าแน่นอนนี่ ต้องมีเข้าแน่นอนถ้าเกิดทุน เราหนาพอ <laughs> ที่จะไปถึงตรงนั้น ถ้ามันยังจ่ายนอกให้อยู่ แต่นี่มันเริ่ม เอ้ย มาสักทีเหอะ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งนานแล้วเนี่ย มันมันอาจจะบอกให้เราขึ้น bet ได้แล้วไอ้สัตว์ มึงอยู่ bet สิบสองอ่ะกูให้ไปแล้ว ไป bet อื่นบ้าง ไม่นะเราจะท้าทายมัน ไม่มาสักทีวะ ไม่มาสักทีวะ เริ่มแล้ว เหลือพันสามแล้ว เออปลาไหลมาต่อ อืมเสียดาย ไอเทมปุระนี่ก็แพงนะ โอ้โหมาสักทีเหอะ มันจะตัวตัววิ่งหลายรอบจังแล้วนะ เราต้องมีความเชื่อนะ เชื่อเลยว่ามันจะมา มาอยู่แล้วอย่างเงี้ย หลุดมาเลยสองอันพร้อมกัน หลอกกูปะเนี่ย หรือจะโดนโดนหลอกอีกปะเนี่ย มึงแกล้งกูแล้วแหละ เข้าฟรีอย่างไวเป็นไงล่ะ เข้าฟรีอย่างไวเป็นไงล่ะ แกงกูแล้วเนี่ย เนี่ยแกงอ่ะ อย่าแกงดิอย่าแกงดิมาเลยจริงๆจังๆหน่อยโตโตกันแล้วอ่ะ เออใส่มาเลยไม่ต้องยั้ง scatter ห้าตัว มาสักทีเถอะ โอ้เริ่มชักจะโมโหแล้ว อย่าให้ต้องมีน้ำโหนะ มีน้ำโหเจอเบ็ดร้อยเดี๋ยวแล้ว ได้หมดกัน ไม่มา ไม่มาเออปลาไหลกับไข่หวานนะอิ่มเลยไปขึ้นแม่ง อืมลงมาเช็คลงมาลองเชิงก่อนนะ ลงมาลองเชิงก่อน ใจดีใจดี ใจดีจริงๆเลยเบ็ดต่ำเนี่ย ลงลงมาหลอกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้น เออหน้าปลาไหลมาละ ข้าวหน้าปลาไหลมาละ มึงแกงกูไงต้องแกงกลับนะไป double bet ไป เออมา มา พุ่งชนแล้วนะ ดับเครื่องชนแล้ว โอ้โหที่ตั้งเยอะตั้งแยะ ดับเครื่องชนแล้วนะ ไม่ถอยแล้วนะ โอ้โหปลาไหลยังเยอะเมื่อกี้เสียดายว่ะ โอ้โหตรงนี้ปลาไหลมาดิปลาไหลนั่นเนี่ยโอ้ยด้านหน้าไม่มาปลาไหลเออ scatter มาแล้วฟรีมาแล้ว ดีแล้วที่ที่มาเอา bet นี้นะ โอ้ยจุดทูป โอมทปัดชายเยอาปติเทเทนาเปีย เออรู้เรื่องนะดอกแรกก็รู้เรื่องแล้วนะ เฮ้ยไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน พี่ให้อภัยน้อง ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน มาอย่าให้เบ็ดอย่าให้เสียชื่อเบ็ดยี่ห้า ถ้าไม่ใหม่ก็เปลี่ยนไปเทอร์โบก็ได้นะ ลั่นบ้างหรือว่าอะไรบ้างเปลี่ยน โอ้โหนี่มันไม่มาเลยเนี่ย ให้ตายเถอะมาอะไรแบบนี้ว่าโอ้ ตัวเอนะมึงหล่นเลยนะตัวเอ สวย เราควรจะยังไงกับมันดี ให้อภัยมันแล้วก็ แก้ตัวมา นี่คือใจดีมากเลยนะ ใจดีมากเลยนะ แก้ตัวมาเลย มึงแก้ตัวมาเลย มึงแก้ตัวนอกฟรีมาก็ได้เออมาใหม่อย่างเร็ว แก้ตัวใช่ไหมล่ะจะให้หนักแล้วอะดีใช่ไหม รอบนี้สงสัยจะหนักนะครับ อาการกูเนี่ยหนัก เออไปแล้วข้าวหน้าซูชิ ข้าวปั้นซูชิไปแล้ว คูณสามแล้วคูณสาม เออเงียบ มาหน่อยดี โอ้โหไม่ตัวแพงแต่ว่าไม่ติดตรงหน้า ขอแพงๆหน่อยสิครับนะครับ อย่าให้มันน่าเกลียดดีครับ โอ้โหนี่ฟรีรอบสองแล้วนะเหลือสี่รอบแล้วนะ โอ้โหไม่อย่าแต่ทำตัวน่าเกลียดอย่างนี้ดิ เลิกคบนะ โอ้โหอย่างเหี้ยเลยว่ะ กูละ เฮ้เอ้ย แก้มึงแก้มาอีกเลยนะ มึงแก้ตัวมาอีกเลยนะ มึงแก้ตัวมาเลย เออแก้ตัวมาเลย เอาให้หมดเนี่ย เอาให้หมดนี่เลย ดับดับเครื่องชนแล้ว แก้ตัวมาเลย ไม่แก้ตัวมึงก็เอาไปให้หมดเลย มึงไม่แก้ก็ไม่เป็นไร กูแก้เองกู เฮ้ยมาดิ โอ้ยแม่งเหลือพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะ จอดรถได้สามคันแล้วนะเมื่อกี้ จะมาก็มา มาเลยแก้ตัว เออ แก้ตัวมาดิ เออ หล่นมาสักที เขาต้องมานะรอบนี้อ่ะ ไม่มากูไปเลยนะ เอาดิ นี่คือแบบ สามรอบแล้วนะ สองรอบอย่างเฮ่แล้วนะ สองรอบเฮ่ไปแล้วนะ รอบ รอบนี้มึงต้องดีนะเว้ย รอบนี้มันดีเว้ย มันดีว่ะ รอบนี้มันดีว่ะ สองพันแปดแค่ดอกเดียวนะ อิ่มหนำสำราญ ได้กินซูชิแล้วครับวันนี้ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ไม่ต้อง ไม่ต้องมาแล้วไม่เป็นไร เออ เงียบไปเลย เงียบไปเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องจ่ายแล้ว ไม่ต้องจ่ายแล้ว ได้แล้ว สองพันแปดแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องจ่ายแล้ว เออ ไม่ต้องจ่ายแล้ว ไม่เป็นไร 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 ถือว่า อืม สองพันเก้าเลยนะ ฟรีนี้ โอเค ได้กินข้าวหน้าปลาไหลแน่นอนวันนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้จะเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมนะครับ ย้ำว่าต้องมีสติ ได้เยอะๆ แล้วก็ถอยให้ทัน ไม่มีขาดทุนแน่นอน โอเค บ๊ายบาย